อาชีพครูนะครับเป็นอาชีพที่สำคัญมากและมีบทบาทต่อสังคมครับซึ่งบางคนนะครับอาจจะลืมว่าอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ทำให้เราสามารถเติบโตมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ เพราะว่าความเป็นครูไม่ได้ง่ายเลยนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนี้ ซึ่งวันนี้นะครับเรามีเรื่องเล่าของคุณครูสถาปัตย์ของเราเองนะครับ มานำเสนอให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังนะครับ งั้นเรามาลองฟังไปด้วยกันนะครับ
ท่านอาจารย์เชิดชัย ทริปยวรีวงศ์
ถ้าพูดถึงอาชีพครูนะครับบางทีผมก็เป็นเด็กทั่วไปธรรมดาทั่วไปนะครับที่ก็การเรียนก็เป็นปกตินะครับครูก็เรียนสมัยนั้นก็กับครูที่ สอนทางด้านศิลปะของเรานะครับแกมีแววเว้ยแกมีแววแกวาดรูปเก่งแกพอไปได้แกไปสอบเทคโนที่ นะครับไปสอบเทคโน ในสาขาออกแบบอ่าซึ่งอาจารย์แกก็จบมาจากออกแบบนั่นแหละแกก็บอกว่าเออไปสิเห็นวาดรูปส่งงานเก่งอะไรอย่างนี้นะก็ให้ไปที่เทคโนนะครับไปเทคโนก็ ปรากฏว่าก็สอบติดนะครับสอบครูเข้าไปเรียนตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ พอถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ก็เรียนระดับปวชก็อยู่สามปีนะครับพอสามปีก็ สอบต่ออีกนะครับสอบต่อขึ้นไปอยู่ในระดับปวสละอ่า พอจากปวสเสร็จปุ๊บหนทางที่จะสอบแล้วได้ปริญญาตรีนะครับก็คือต้องไปเรียนต่อ ที่กรุงเทพนะครับไปเรียนต่อที่กรุงเทพก็ไปเรียนที่ พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับในสาขา วิชาในสาขาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิตอ่ะนะครับก็ต่อยอดจากปวสขึ้นไปนะครับเรียนต่อที่นั่นอีกประมาณสัก สองปีนะครับสองปีในสมัยนั้นสมัยนั้นนะครับสองปีก็นะครับจบที่ลาดกระบังมานะครับจบที่ลาดกระบังตอนนั้นก็ได้ได้ได้สมใจอยากละได้วุฒิปริญญาตรีขึ้นมา ในระหว่างที่กำลังศึกษาอยู่นะครับกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งเทอมที่สองก็จะมี อาอาชีวศึกษาซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นกรมอาชีวะว่างั้นเถอะนะ เขาก็อยากได้ครู นะครับเขาก็อยากได้ครูได้ครูก็คือหนึ่งอยากจะได้ครูก็ ทีนี้ก็มีการให้ทุนนะครับก็ไปสอบชิงทุน ทุนกรมอาชีวศึกษาสมัยนั้นนะครับก็ผมให้ทุนคุณไปสองปี คุณก็ ใช้ทุนนะครับให้ใช้ทุนให้ใช้ทุนก็มาเป็นครูนะเริ่มรับราชการครั้งแรก ตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมการต่อเรือพระนครศรีอยุธยา นะครับในสาขาที่เมนรองก็คือออกแบบเครื่องเรือน นะครับก็ทำงานตรงนั้นมาอยู่ประมาณสักสิบหกปี นะครับจนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับก็ย้ายมาอยู่ที่ วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่นะครับตอนนี้ถ้านับอายุตอนนี้ก็คือประมาณสักยี่สิบเอ็ดปี นะครับยี่สิบปีอยู่ตรงนี้นะครับตอน สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เข้ามาทำหน้าที่เป็นครูผู้สอนในฝ่ายของศิลปะ ในสาขาวิชาสถาปัตยกรรมตั้งแต่นั้นมานะครับนะฮะมีความภูมิใจนะครับที่จริงๆแล้ว ก็เหมือนกับครูแก่ทั่วไปครูเก่งทั่วไปนะครับที่อยากจะ อยากจะสอนเด็กนะครับให้ ให้ได้มีความรู้นะครับให้ได้อย่างเป็นอย่างที่เราเป็นนะครับเนาะ แต่ในยุคสมัยตอนนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเยอะนะครับมันเปลี่ยนไปเยอะเรื่องเรื่องของบริบทเรื่องของ เทคโนโลยีนะครับก็ แต่เดี๋ยวนี้เด็กสามารถค้นคว้าหาต่างๆในได้ใน ในแพลตฟอร์มในของ Google ในหาอะไรในความความรู้นะครับความจางหายของวิชาชีพครูที่มันอยู่ปัจจุบันที่ต้องใช้มือเขียนมันก็จะลดน้อยลงไป ต้องเสริมทับเข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งเด็กมันมันมันหาค่อนข้างได้ง่ายนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับถ้าใช้ผิดไปมันก็ มันก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับจริงๆเด็กทุกวันนี้คือหนึ่งก็ อยากจะให้เขาแค่หนึ่งนะครับมีวินัยมีความรับผิดชอบ ถ้ามีความรับผิดชอบมีความมีวินัยนะครับทุกอย่างมันจะตามมาหมดนะครับเพราะสมัยนี้ก็อย่างที่พูดกันไว้นะครับ การเรียนไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวครูผู้เดียว นะครับมันเป็นวงจร เราถนัดด้านไหนเราชอบด้านไหน ครูเป็นเพียงผู้ชี้แนะ ให้เกิดความอยากเออความอยากที่จะเป็นแค่นั้นเองครับ ส่วนที่ความรู้ต่างๆนะครับ มันก็ต้องค้นคว้านะครับบางทีครูสอนหนึ่งครูสอนสองครูสอนสามใช่ไหมเมื่อก่อนก็อย่างที่เราเรียนเนี่ยนะครับความภูมิใจเนี่ย เราบอกหนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสองก็จะเขียนบนกระดานถูกไหมฮะ สองบวกสองเป็นสี่ก็จะเขียนบนกระดานอะไรอะไรสูตรอะไรต่างๆนะฮะเดี๋ยวนี้มันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ทฤษฎีใหม่มันขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ใช่ไหมครับหลักการมันค่อนข้างเยอะนะครับก็ ถามว่ามีความภาคภูมิใจในการเป็นครูไหม ก็ ก็ต้องบอกมีความภาคภูมิใจนะครับเพราะเด็กที่จบออกไปหลายๆคนก็ ไปประกอบอาชีพนะครับทางด้านสถาปัตยกรรม บางคนก็หันตัวไปเป็นนักการเมืองนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับ การประกอบอาชีพทุกวันนี้นะครับที่ครูครูสอนไปนะครับครูครูสอนไปนะครับก็ โดยความมุ่งหวังนะครับอยากให้เด็กเป็นคนดีนะครับอยากให้เด็กเป็นคนดีอยู่ในสังคมเอาตัวรอดในสังคมในทุกวันนี้ได้นะครับอย่างมีความสุข เขาสามารถทำมาหากินได้เขาสามารถที่จะประกอบอาชีพ สามารถสร้างครอบครัวเขาได้ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วครับ นะครับก็ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะก็อยากจะให้ให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆนะครับเรียนตั้งใจเรียนเยอะๆนะครับบางทีครูกล่าวว่ากล่าวไปก็คือ เพียงหวังจะให้พวกเราได้เป็นคนดีแค่นั้นเองครับอยากให้เรามีความรู้เท่าครู อยากให้มีความรู้อยากให้จะมีไปหน้าที่การงานดีๆนะครับไม่ได้มีความมุ่งหวังเจตนาร้ายอะไรนะครับ นะครับในในส่วนลึกจริงๆก็เป็นอย่างนี้นะครับความตอนนี้ก็คือ ถ้าถามว่าความภูมิใจเป็นครูมีไหมก็ภาคภูมิใจครับครูทำงานตรงนี้มาอยู่ เอ่อเป็นครูตั้งแต่สมัยจบตั้งแต่ปริญญาตรีขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็ ครบอายุขวบแล้ว ทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบหก ปี ก็ถึงเวลาต้องพักผ่อนนะครับ แล้วก็ให้ ครูคนใหม่ได้ทำหน้าที่ต่อไปนะครับ ก็หวังว่า เด็กที่ครูสอนไปนะครับ ก็ จะมีอนาคตที่ดีต่อไปข้างหน้านะครับ หวังไว้เช่นนั้นนะครับ ขอบคุณครับผม
ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ เขาก็ยังจะทำต่อไปนะครับ เพราะว่าครูคือผู้ให้ ให้ด้วยใจและคำพูดนะครับ ที่มากกว่าความรู้สึกนะครับ เพราะความเป็นครูไม่ง่าย จึงทำให้อาชีพครูเป็นอาชีพที่ต้องพยายาม และเข้าใจนักเรียนนักศึกษาให้มากที่สุดครับ เพราะว่าเด็กแต่ละคนไม่ได้เกิดมาหรือโตมาเหมือนกันนะครับ ก็เหมือนกับต้นไม้แหละครับ เพราะถ้าเราดูแลมันไม่ดี สุดท้ายมันก็เฉาตายครับ สุดท้ายนี้นะครับ เราก็มีบทสัมภาษณ์เกี่ยวกับครูอาจารย์ในแผนกของเรานะครับ
อาจารย์คิดเห็นอย่างไรกับอาชีพสถาปัตยกรรมและทำไมปัจจุบันครูสถาปัตยกรรมถึงน้อยครับ
เอ่อที่ครูสถาปัตยกรรมน้อยเพราะว่าสมมุติว่าจบมาเขามักจะไปทำงานออฟฟิศกันมากกว่าที่จะเข้ามาเป็นครูเนาะถ้าทำมาเป็นครูนี่ก็จะแบบทำงานอยู่ในกรอบเวลาอะไรจะ fix หมดการทำงานจะ fix แต่ว่าถ้าไปทำงานแบบออฟฟิศหรือว่าทำงานอิสระหรือเปิดบริษัทเนี่ยหนึ่งเงินเดือนก็จะเยอะ สามารถพบปะผู้คนเยอะหลากหลายอาชีพ มันมันไปได้ทั่วเนาะสามารถคุยงานต่างที่ได้ไม่ต้อง fix เวลาไม่ต้องแบบตื่นเช้าหรือว่าแบบต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะไรประมาณนี้นะแล้วเงินเดือนมันก็ต่างกันเนาะถ้าสมมุติว่าเราสอนใน ในสถานศึกษามันก็จะเป็นเงินเดือนของราชการแต่ว่าถ้าเราไปทำงานออฟฟิศมันก็จะเป็นอีกราคาเราสามารถเรียกเงินจากงานที่เราทำได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็ อาจารย์มีข้อแนะนำให้กับครูสถาปัตยกรรมรุ่นใหม่
ครูสถาปัตยกรรมรุ่นใหม่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเทคโนโลยี การพาเด็กไปดูหน้างานสถานการณ์จริงแล้วก็อาจจะมีแบบ เปิดเปิดเปิดโลกของเด็กนะคะแบบไปดูสถาปัตยกรรมต่างๆในที่ต่างๆเช่นสถาปัตยกรรมไทยสถาปัตยกรรมร่วมสมัยก็แล้วแต่นะคะแต่ควรจะออกสถานที่ให้มากกว่านี้ แล้วก็การนำเทคโนโลยีมาใช้มากกว่านี้ค่ะ
เรียบร้อยเนาะ ต่อครับต่อ
ไปตัดต่อ
สามสามสิบหกปีนั่นมั้ง แต่ อันนี้คือแค่จะ อยู่แบบ เนี่ยอยู่แบบโหพอเฮียนมาปุ๊บแล้วกับเรียกกันเลย ครับผม อ๋อครับผมได้ครับลูกๆนะครับพอดีเขาละอ่อนเขามาสัมภาษณ์ไม่เป็นไรครับภาษาไทยครับผมครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันครับ อ๋อครับผมอ๋ออาจารย์เรียนแต่ใครอะไรครับผมถ้าอยากจะขึ้นมาก่อนก็ว่าอาจารย์ขอสะดวกถ่ายรูป
ชีวิตต้องดิ้นรนมันท้องฟ้าต้องเล่นกล